ห้ามจับปลาฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท บ้านหนองเชือกครับผมเช้านี้
คณะผู้นำพร้อมคณะกรรมการนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการมาลงแหจับปลาในวันนี้
โมยเลย แต่พวกนี้ไปเปรียบผมทุกทีเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเซียนแห เช้านี้ที่หนองเชือก
ตำบลเมืองแก
สตึกบุรีรัมย์ครับวันนี้บัตร300
200 อะไร พัฒนา
ขายบัตรแล้วครับตอนนี้
เอาพี่น้องสะดุ้งก็เตรียมตัวให้เรียบร้อย
ไปซ้ำมัน ตอนนั้นแรกแต่ย้อนจริงไม่ไหน
พี่น้องฟัง
โอ้ยแต่
พี่น้อง
ครับมา ครับ หันหน้า
เอาเลย ฮัลโหล สวัสดีนะคะเซียนแหทุกท่าน
พร้อมแล้ว
หลายเนาะ ในนามของกรมประมงนะคะที่ได้มาดำเนินการโครงการธนาคารของหนองเชือกนะคะ เราได้ปล่อยปลาอยู่2 ครั้งนะคะเลย เป็นจำนวนมากนะคะปลาอยู่ในหนองน้ำตรงนี้นะคะ ก็ขอให้เซียนแหนะคะทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จนะคะได้ปลากันเยอะๆนะคะได้ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ ปีนี้ก็เคลียร์แล้วปีหน้าก็จะมีการปล่อยปลาอีก เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ครับขอขอบคุณท่าน สุภวรรณนพรัตน์นะครับประมงอำเภอ ได้กล่าวเปิดงานแล้วขอให้พี่น้องเซียนแหทุกท่านทุกคนโชคดีได้ปลาไปคนละ100 กิโล100 กิโลทุกท่านทุกคนนะครับ
เงียบปิดแท้
ตอนนี้เอา ขอแจ้งไปยัง ท่านใครที่ได้ปลาตัวใหญ่ หนักที่สุดทางผู้จัด ได้รางวัล นะครับใครที่ได้ปลาตัวใหญ่โชว์ด้วยเลยนะครับ เอาช่วงนี้ พิธีเปิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรอบหนองนะครับ ขอบ หนองครับ200ก็มาซื้อเลยนะครับในช่วงนี้ ยังไม่สายยังไม่สาย ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านทุกคน และพี่น้องที่กำลังเดินทางมาถึงในช่วงนี้
ปล่อยปลาเป็นแสนครับผมวันนี้ พี่น้อง ตามรับชมครับ
เริ่ม แล้วนะครับตอนนี้เริ่มแล้ว เซียนแหทุกท่านทุกคน
คำร่ำลือไหม
ผู้ใดได้โชว์ได้เลย เปิดฟังเพลงไปเรื่อยแล้วครับ อ้าว ประมงลงไปน้ำเขาวะไปลงน้ำแพน้ำเขาเด้อขี่เรือ ขี่ลอยน้ำมือน้ำสีลอย ครับขอ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับมาจากต่างจังหวัดสระแก้วโคราช พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์สารคามนะครับ และทุกอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ ในช่วงนี้ นะครับเซียนแหของเรา เอาช่วงนี้ มีรางวัลนะครับ นักจัดรายนะครับจัดวานแห ใครที่ได้ตัวใหญ่ หนักที่สุดจะมีรางวัลให้นะครับวันนี้
ขยับโยกย้ายด้วยกันนะ โอมจงรักจงลองจงเสน่หา จะเป่าคาถาลงหน้า ทองรักกู อยู่บ่ได้ รักกู อยู่บ่ได้ คนหน้าทองจ้องไปฟังกูใจ ให้หลงไหลยามเมื่อใดเห็นหน้าให้งามดังจันทราอำเจนจังหลอก คิดถึงแต่หน้ากูบ่อยกูอยู่บ่ได้ให้คิดถึงแต่หน้ากูบ่อยกูอยู่บ่ได้นั่งทนข้างตั้งให้หลงไหลใจไปหา โอ้ยเด้จังพอจะโดนมาวนมาไกลให้มาลงมาเลยมาดังให้โอเบก็เลยเป็นบ้าให้เป็นบ้าเป็นนางให้งามหน้าองค์พลังให้คนต้องการให้คนอยากไปต่อสะกดใจใครๆก็มองสะกดใจใครๆก็มองแต่พันมาต้องหัวหาดำบังทุกวันก็กินนอนบ่ได้เพราะรักใครๆสะกดให้ไปฟังเสน่ห์ในอรวรรณเสน่ห์ในอรวรรณผู้ใดบ่ฟังต้องมนต์คาถาอย่าเห็นหน้า อย่าเห็นหน้ามาคิดว่าจะเอาไว้สะกดให้บ่ลืมเป่าตึกฟังดังฟังเสียงต้นสำเนียงและวันไปถึงคนนั้น ให้ฟังฟังให้ฟังให้เจ้าบันจะไปฟังให้ฟังฟังให้ฟังให้เจ้าบันจะไปสะกิดใจเออหาเราอยู่บ่เศร้าห้ามเอาเว้าให้มีแต่ความจริงครับเอาเว้าให้มีแต่ความจริงหากผู้หญิงคนเดียวก็เที่ยวไปมาหลายป่า พอเที่ยวไป ลาย ขอบรางวัลน้ำใจพี่สาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเมียเจ้าพ่ออายเจ็ดคนในบ่อเดี๋ยวจัดให้จ้ะ รอสักครู่รอสักครู่ น้องหอยกับว่ากันลืมนะป้าป๋าเด้อจำได้จำได้ โอ้ยเด้ใจพอจะโดนมาวัดมาไกลให้มาลงมาเลยมานั่งให้ก่อนเอกก็เลยขึ้นไปเป็นบ้าน ให้งามแต่หน้าองค์พลังให้คนหลงรักให้คนอยากไปต่อสะกดใจใครๆก็มองสะกดใจใครๆก็มองแต่พันก็ต้องห่วงหาลำพังทุกวันก็กินนอนบ่ได้เพราะรักใครๆสะกดให้ไปฟังเสน่ห์ในอรวรรณเสน่ห์ในอรวรรณผู้ใดบ่ฟังต้องมนต์คาถาอย่าเห็นหน้าอย่างมา อย่าเห็นหน้าอย่างมาคิด เอาไว้สะกดให้บ่ลืมเป่าตึกให้ฟังเบิ่งฟังเสียงเหมือนสำเนียงเลยวันไปถึงต้นทางฝันให้ฝันฟังให้ฝันไหนจะฝันจะไปฟังให้ฝันฟังให้ฝันไหนจะฝันจะไปสะกิดใจเธอหาเราอยู่บ่เศร้าทำเอาเบามีแต่ความจริงครับเอาเบามีแต่ความจริงหาผู้หญิงคนเดียวก็เที่ยวไปมาหลายป่า บ่เที่ยวไป หลายบาท โยกย้ายกันไว้นะจ๊ะ จัดไปจัดไปวัยรุ่นจ๋า บังเอิญมาได้จ้ะ วันนี้มาขายสวย มาขายสวย ก็เป็นคนตลก ก็เป็นคน แอบไปซื่อๆ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก เป็นคน
เก็บแหครับพี่น้อง เก็บแห ไม่ไหวครับแบบนี้
ชีวิตที่ไม่มีผู้ชาย อยากตรงนั้นไปวันมา สวยกว่านี้ไม่มี ไม่ต้อง
น้องกลับบ้านครับ บ่ไหวหรอก ไม่มีปลาครับผม ประมงทำผิดแล้ว
มีสปอนเซอร์ร้านค้าบ่เนาะ ได้นะเจ้าค่ะ ได้นะ บ่ได้พาปังพาปังมาไหน วันนี้ขอบคุณทีมงานและเจ้าภาพด้วยนะจ๊ะ สนุกสนานด้วยกันยาวๆ 3 ชั่วโมงเต็มๆ ไปเลยวันนี้ ขอบคุณพี่น้องเจ้าว่าครับ
กลับบ้านครับ บ่ไหวหรอก ไม่มีปลาครับผม ประมงทำผิดแล้ว มาตะโคง มาตะโคง กลับบ้าน โอ้ กลับบ้านเรา กลับบ้านเราเร็ว พี่น้อง กลับบ้านพี่น้อง กลับบ้าน ลูกเมียรออยู่เร็ว ฮะ ไปขายเหล็กก็ดีแล้ว ฮะ ปลาเด้อปลาเด้อผู้ใดซื้อปลาเด้อ
ปลาตะเพียนปลาพวกนี้มันโดด
โอ้ยอยู่เห็นยัง
ปลามีมันถูแล้วเนาะ แค่สามเทื่อเขาก็หูแล้วมันมีปลา ที่ผมว่าไปถึงจะไม่บ่มีปลาประตูไปตำลักมีปลาด้วยนี่ เบิ่งตีล่ะ
โอ้ยได้ก็ซ้ำบ่ได้ละ นี่ล่ะปลานี่
ดาวดาวลงเลยดาว
นี่ล่ะปลานี่
ปลาตัวละ300ว่าสันครับปลาตัวละ300ว่าสัน
ปลาตัวละ300
ถ้าว่าปลามีไม่แล้วนี่ต้องมีปลาต้องมีปลานี่
โอ้ยมีหลายปลามันเต้นแล้วหวานไป
แหลงปั๊บปั๊บเต้นเนาะ
มองตราบานตรีนู
ได้รับทราบแล้วครับว่าทางประมงได้ปล่อย
อยู่รวย มันเตรียมเรียกว่า ได้กินบ้านบ้านตัวเอง
ต้องขอโทษขออภัยที่ได้นะครับในช่วงนี้ก็จะได้ นะครับในการซื้อต่างๆนะครับในการ
ตัวละ100
จะได้แจ้งประมงว่าได้
วันนี้ สุดยอดของปลาเลยครับวันนี้ พันปลาจากประมงครับ บ้านหนองเชือกสตึกบุรีรัมย์ บัตร300เอากันไม่หวานไม่ไหวครับวันนี้
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
หวานไม่ถึง1 ชั่วโมงครับ เรียบร้อยเลย
ตอนนี้มาสร้างแล้วครับ6 โล มาแล้วครับ2 ไร่
ปลาจากประมงครับผมปลาจากประมง เรียบร้อยเลยครับผม
จากที่เหลือลงคะแนนนะครับได้6 โล 6 กิโลให้ผู้นี้ ช่างนิลานได้ 7.98 ตอนนี้ได้ 7.3 นะครับ มัด 53 มาแล้วครับ สามราย ปลาใหญ่ๆ นะครับ พี่น้องนะที่โชคดี ตอนนี้นักจับคนใด
เจอกันใหม่บ่อหน้าครับพี่น้อง
ได้ถึกหวาย
วันนี้ผิดหวังอย่างหนัก เจอกันใหม่บ่อหน้าครับ
ให้เหลือน้องประเดชถึกหวาย
สวัสดีครับผม เจอกันบ่อหน้าครับพี่น้อง
ได้ 7.98 กิโล